มันมันมันขโมยกางเกงลิงเมียผมครับ ไอ้เหี้ยนี่ขโมยกางเกงลิงเมียผมครับพี่ เอ้ยเอาเกงลิงเมียกูมามึงเอาไปซ่อนไปไหน วาระสุดท้ายของมึงละ กูบอกแล้วว่ามึงอย่าซูดมึงซูดเกงลิงเมียกูเนี่ยมึงตายซะ พี่ยังไงกับมันเดียไอ้พวกแบบหื่นๆกันอย่างเงี้ย เอ้าแม่งแม่งไปไหนอะ เฮ้ย
เอฟซีพี่ เอฟซี
เอาเอาเกงลิงกูมา ไอ้เหี้ยเจฟซี่อีกอะเฮ้ยเอาเกงลิงกูมาเดี๋ยว
พี่อัดพี่อัดคลิปไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้น้องไต่มาน้อง ไต่มันชิงเกงลิงเมียพี่ก่อน โอ้ยเหี้ย โอ้ย เฮ้ยเอาเกงลิงเมียผมมาเถอะเร็วเอาไปซ่อนไปไหน
อ๋อขโมยจักรยานนะ มันจะตายมันจะ
พี่ครับช่วยด้วยครับมันมันขโมยกางเกงลิงครับพี่ไอ้ที่นี่ขโมยกางเกงลิงครับ ขโมยกางเกงลิงครับ หยุดครับหยุดครับหยุดครับ ผมแจ้งความนะครับคุณขโมยเกงลิงนะครับ
หยุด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 
ใช่ใช่ใช่แม่งดิด
เอาหนีออกจากเกมเอ้า อ้าวไม่ใช่นี่หว่ามันว้ามัน
ตายยากตายเย็นจังเลยอ่ะ ขโมยเกงลิงครับพี่ ขโมยเกงลิงครับพวกเราคนไทยต้องช่วยกันครับ
ครับเอาไม่เอาไม่
ชนชนชนมันบังบังบัง
คนไทยต้องช่วยกันครับ
เอามันเอามันเอามันขโมยของมาขโมยรถ
มันขโมยกางเกงลิงครับ
จัดการมัน
เชียคนเดียววุ่นวายวะ
ช่วยกันช่วย คนมันเลยเดียวเดียวตาย
ไอ้นมเอามาเถอะไอ้เหี้ยกูแก่แล้ว เหี้ยเหนื่อยวะ โอ้โหไอ้เหี้ยใครแต่ขาอีกอะ ไอ้นมไอ้นม ไอ้นม อย่า let's go man นะนะไปด้วยนะ สวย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  yeah goodbye my friend เดี๋ยวพี่พาไปปาร์ตี้เดี๋ยวพี่พาไปปาร์ตี้อยากไปเปล่าอยากไปปาร์ตี้เปล่า
อย่าครับอย่า
ไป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 
เอาไปที่อะไรเนี่ย
เอ็งชอบอะไรแบบชอบอะไรแบบฉ่ำๆไหม
ชอบชอบ
แบบกระทืบคนกระฉ่ำๆอากาศเย็นๆ
คนกระช่ำๆอากาศเย็น
โอ้ผมนี่ยิงชอบเลยครับ
อืมยิ่งชอบเลยเหรอได้เลย ไอ้เหี้ยเบรกแตก <laughs> ที่ป่ายอะแปะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย